วุ่นวายจังวะ
โอ้ตำรวจแหละ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ
เออ คือ ไอ้
โอ้ตำรวจชอบผมแหละ
ต่อแถวต่อต่อต่อแถวต่อแถวนุ่มนุ่มนุ่มมีแล้วคนนี้มีแล้วต้องโยนอันนี้ทิ้งก่อนค่อยว่ารับให้รับ
ไอ้เคียต่อแถวดิเฮ้ย
มาอา
เอาโดนแล้วคิว
มาครับ
แล้วไปดิ
ไอ้ควยมา
มาครับครับอ่าอ่าอ่าครับรับด้วยครับรับเออใช่
โอเคครับ
ไม่ผม
โอ้ยเหี้ยดีตำรวจมาไอ้เหี้ยกูไม่กล้ายิงปืนเลย
ขอบคุณครับ อาหารฟรีมันจะเบียดอะไรนักหนาเราเฮ้ย
เพื่อนกอง
วุ่นวายวะ
ทำไมอยู่ดีๆร้านนี้มันคนก็เข้าเยอะไปทำไม
เฮ้ยพี่
เอฟ ซี พี ไอ เยอะจัง
เดี๋ยวพี่ดูนี่นะพี่
อะไรวะ
โอ้เมนตู้พี่ลิก
อืม
เฮ้ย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 
พี่ลิกเป็นตู้
พี่
พี่ลิกเป็นตู้
พี่ดูพี่พี่ดูนี่นะพี่ นี่พี่ฉากฉากเดินเข้าร้านหล่อๆไว้พี่
ใช่เดินเข้าร้านแล้วเหรอ อะไรมันวะ
จาก
เฮ้ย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 แล้วกูติดดาวเนี่ยนะ เฮ้ย
พี่เลย
ไอ้เหี้ยกูติดดาว
ไม่ไม่
ไฟแล้วเฮ้ย อืม เอากูต้องโอ้โห ไอ้ปูน
อุ้ย เอ๊ะคุ้มแค่ไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่เกี่ยว
ยุบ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 มาเฟียยิงยุบยุบมาเฟียยิง
คุย
ใครรอดบ้างเนี่ย
ไอ้คุยไอ้คุย คุย
วีไอพี วีไอพีผมลืมผมผมลืมยุบมาเฟียพี่
และอะไร I have ซี พี ยู แม่งสลบอะไรตรงนั้นวะ
มันกำลังสั่งอาหารแล้วไอ้ภูมันเข้ามากราดยิง
การยิงร้านอาหาร
แกวิทย์อยู่ไหนวะแกวิทย์ไปไหนวะ
กราดยิงตอนกำลังจะเสิร์ฟ
ฮะ
ลงมาแล้วนะ
เลยนะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าจะเอาอะไรครับลูกค้าผู้ที่เป็นตำรวจถ้าได้ยินแล้วหันหลังมาหาผมหน่อย
ไอ้ควย เหงาไหม
แล้วกูดิ
พี่พี่พี่
แล้วหายไป
พี่ผมลืมยุบมาเฟียพี่ทำไงดีพี่
แล้วหายไปข้างนึงเนี่ย แล้วหายไปล้อเนี่ยดูดิ
อะไรวะ
ผมผมลืมยุบมาเฟียพี่ทำไงดี
เดี๋ยวปุ้นเนี่ย
อะไรอะ
ปุ้นไม่ล้อ
ลืมลืมยุบมาเฟียพี่
ไหนอะ
ลืมยุบมาเฟีย
ปุ้น
หืม
ปุ้นลูกกิมาวิว
แป๊บนึงแป๊บนึง